สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตที่อยู่นอกโลกนะครับ อุกกาบาตก็คือหินที่อยู่นอกโลกลอยอยู่ในอวกาศ แต่เมื่อหินก้อนเนี้ยวิ่งเข้ามานะครับ ใกล้กับโลก โลกจะมีแรงดึงดูดดึงหินก้อนนี้เข้ามาแล้วเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลก เพื่อนๆเห็นด้านหน้าไหม สีเขาจะแบบส้มแดงเลย เพราะว่าด้านไหนก็ตามที่ชี้ลงพื้นโลกก็จะเสียดสีอย่างรุนแรง แล้วก็ร้อนหลอมละลายจนกระทั่งหินเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มไหม้เป็นสีแดงแล้วก็ไหม้ดำนะครับอ่าส่วนด้านข้างซ้ายกับขวาเนี่ยเศษเขาจะหลุดเป็นชิ้นเล็กๆ รวมกับด้านท้ายนะครับ เปลวไฟจะอยู่ด้านหลังเนาะแล้วก็เศษเหล่านี้จะหลุดเป็นทางยาวทำให้จุดที่ตกไกลสุดจะเป็นก้อนใหญ่ ถ้าเราเห็นเม็ดเล็กๆเมื่อไหร่ เราลองเดินตามทางไปทิศใดทิศหนึ่ง ถ้าเราเจอแสดงว่ายังมีอุกกาบาตเศษชิ้นเล็กๆ อยู่ตามเส้นทางนั้นเป็นทางยาวไปอีก เราก็ต้องหาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอก้อนใหญ่นั่นเองนะครับ นี่ความร้อนสูงขนาดนี้เลย ดูไฟครับ ดูไฟ เนี่ยปกติมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เวลาดาวเคราะห์อะไรอยู่ในอวกาศ ถ้าไม่มีการเสียดสีก็จะลอยปกติ แต่ถ้าเรามาใกล้วัตถุชิ้นใหญ่ มันก็จะมีแรงดึงดูดสูงนั่นเอง โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ Meteorite ก็คืออุกกาบาต อ่า M E T E O R I T E แล้วก็เอ่อ C L A S S I F I C A T I O N Meteorite อุกกาบาต Classification นะครับ หรือจะเป็น Museum Meteorite ก็ได้ พิพิธภัณฑ์อุกกาบาต Museum พิพิธภัณฑ์ก็คือ M U S E U M นะครับ แล้วก็ M E T E O R I T E นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม